การสวดมนต์เป็นค่านิยมทางสังคมที่เรารับสืบทอดวิธีการปฏิบัติที่ถูกส่งต่อมาจากคนรุ่นเก่านั่นหมายถึงว่าศาสนาในอดีตได้สร้างรูปแบบของการปฏิบัติกิจทางศาสนาผ่านวิธีการสวดมนต์แล้วเป็นการแสดงออกถึงการการทำกิจ ทางศาสนาของพุทธศาสนิกชนที่รู้สึกว่าถ้าเราได้ได้สวดมนต์แล้วมันคือการทำกิจของพุทธศาสนิกชนที่ดีแต่พระอาจารย์อยากจะให้เข้าใจว่าการสวดมนต์โดยจริงๆแล้วเนื้อแท้ของหลักคำสอนที่มีมาในหลักคำสอนที่พระองค์ตรัสสอนมาเนี่ย ไม่มีการบัญญัติให้ มีการสวดมนต์ในกิจทางศาสนา สำหรับชาวพุทธที่จะต้องปฏิบัติอย่างนั้นเมื่อไม่มีกิจทางศาสนาที่จะให้ชาวพุทธปฏิบัติฉะนั้นการสวดมนต์ ที่จะต้องสวด จึงยังไม่ใช่สาระสำคัญที่เราจะนำมาสู่การสวดแต่ถ้าหากเราเคยสวดนะพระอาจารย์ก็อยากจะแนะนำวิธีการสวด ที่เป็นการสวด ที่มีมาในแบบวิธีทางพระพุทธศาสนาหรือพูดง่ายๆว่า แบบวิธีที่พระพุทธองค์วางหลักการไว้ให้เราได้ปฏิบัติในกิจนี้กิจของการสวดนี้ก็คือ พระอาจารย์ใช้คำว่าการสวดหรือการประกาศพระปริตร ซึ่งก็มีรัตนปริตร อาตานาติยปริตรขันธปริตร ปริตรทั้งสามนี้เป็นบทที่เราสวดประกาศแล้วจะเกิดผลรองรับ ในชีวิตของเราในทางที่ดีและการสวดก็ควรจะเป็นการสวดด้วยบทภาษาไทยเพราะถ้าเราสวดสวดด้วยบทบาลีแล้วไม่ได้เข้าใจเนื้อหาของบทสวดนั้นการสวดก็ไม่ก่อให้เกิดผล การสวดที่ไม่ก่อให้เกิดผล ก็ทำให้เรา เสียประโยชน์จากการสวดในแต่ละครั้งฉะนั้น บทรัตนปริตร อาตานาติยปริตรขันธปริตรสามบทนี้เป็นบทที่เราจะต้อง เรียนรู้วิธีการสวดเพื่อ หวังอาศัยประโยชน์จากการสวดนั้นเข้ามาภายในชีวิตของตนเองแยกคำว่าสวดมนต์กับสวดพระปริตรออกจากกันแล้วเลือกที่จะ ยึดถือเอาส่วนของการสวดพระปริตรนี้ไว้เป็นสาระสำคัญ